สาบจุดนี้ก็คือสวยนะคะ หิมะก็กำลังละลาย คือวิวตรงนี้สวยมากเนาะ วิวนี้สวยมาก อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
จ้ะ
คุณแหม่ม
แกถามไปทำไมอุณหภูมิเนี่ย
<laughs>
แกมีปัญหาอะไร
ก็อยากรู้เพราะว่ามันหนาว
แกจะให้ฉันอันนี้หิมะอีกไหม
แกเอาขึ้นมาเลย
<laughs> บอก
แกโยนหิมะขึ้นมา
บอก
แกปั้นเป็นก้อนๆเหมือนเด็กอะ
ฉันเลิกแล้ว
ตรงนี้ก็คือแบบลมแรงมากนะคะ แล้วก็เย็นมากค่ะตอนนี้ แกไปขึ้นเรือ
ให้ฉันยืมถุงมือแกมาปั้นหิมะ
เอาได้อันเดียวนะเพราะอีกข้างหนึ่งฉันก็ใส่อยู่ <laughs> ฉันจะบอกว่า อุณหภูมิตอนนี้มันกี่องศา
เลิกแล้วค่ะ
แต่คือมันเย็นมากนะคะ ทุกคน มันเย็นมากนะ
แกไม่เคยจับเหรอ
<laughs> มันเย็นมากจะ
เอาเหรอ
เอ้ย
แกไม่เคยจับเหรอ คือมันอดใจไม่ได้นะแกมันเย็นแต่ว่ามันก็
ก็คือแกไปปั้นมาไป แล้วแกก็โยนลงไปให้นก
เอา
ข้างล่างเห็นไหมเห็นไหมแกเห็นนก
นึกว่าโยนให้แกบอ
แกแล้วนกหงส์มันอยู่ที่ไหน
ฉันเนี่ยเอาหนึ่งสองสาม
หล่นใส่หัวนางเลย
นั่นไงไปไหน
นั่นมันเดินไป ตรงที่เป็น แต่คือตรงนี้สวยอะแกอยาก
ลูกกินแกถ่ายวิดีโอ
ถ่ายรูปตรงนี้ ตรงนี้คือฉันถ่ายวิดีโอ
ไม่ที่ฉันโยนหิมะให้แก
แกตรงเนี้ยคือสวยมากนี่ แกดูไหมแกเห็นไหม เห็นสวยมาก
แกว่าเย็นไหม <laughs> แกว่าเย็นไหม
นี่แกดูนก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 ตัวใหญ่ บินมา เกลียดมากเลย ตรงนี้ก็คือเป็น ใบไม้เปลี่ยนสีที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วนะคะ มันแห้งแล้ว
แกรุ่นนี้ทำไมมันไม่มีที่ไทยฉันอยากได้
คันนี้เหรอ
เนี่ยเนี่ย
แกรีวิวคันนี้สิ
เนี่ย ฉันอยากได้ไม่มี
มี ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มี ก็ซูบารุเนี่ยมันไม่มีที่ไทยรุ่นเนี้ย
แกอยู่น้ำแข็งตอนนั้นสิ ไอ้หิมะ แกเอาตีนเตะ
เอาเตะเหรอหนึ่งสองสาม
เตะเตะเตะ เตะมาหาฉันสิ ไม่ใช่ผีหลอก
เดี๋ยวจะเอาตีนเอามืออ่ะ รีวิวหนึ่งสองสาม โอ้ยมันสกปรกตรงนั้นเนี่ย
แกไปหาเตะใส่
มันจะไปสกปรกที่ไหนมัน
แหม่มแกปั้นเป็นก้อน
แหล่งเดียวกันเลย แกเอาแค่หนึ่งสองสาม เย็นฉ่ำเลยพวก
มันโยนถึงเจ้าของ
แกสวยนะรุ่นนี้อยากได้
สมน้ำหน้ามัน ตรงนั้นก็คือเป็นกระเช้านะคะ คือที่พูดนี่คือไม่ได้ไป ทั้งหมด ไม่ได้ไปเลย
ถ่ายรูปตรงนี้ฉันหน่อย
ตรงไหน
แก